สามตัวเลยก็ได้ค่ะแม่ล่างปล่อยสามตัวเลยวันนี้
อ่าสามตัวเอาสามตัว
ตัวใดก็ครับเว้าไปเบิ่ง
สามตัว
เพื่อปล่อย
ถ้าเป็นสามตัวห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่งครับ
ห้าเจ็ดหนึ่งอ่ะ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ล่างครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆคนค่ะ ที่ได้เข้ามาติดตามแม่ร่างพ่อปู่หลวงอุดมเนาะค่ะ หรือว่าอ่าพ่อน้อยแล้วก็น้องแต้วแล้วก็พ่อเหมือนเนาะค่ะ อ่าเมื่อนี้เนาะค่ะแม่ร่างก็จะขอแจ้งข่าวบอกนะคะ หลังจากที่แม่ร่างเนาะค่ะ ได้ไปร่วมเป็นเจ้าภาพอ่าก็คือเป็นอ่าเสบียงอาหารเนาะค่ะ หรือว่าเป็นนิมนต์พระเนาะค่ะ ที่ว่าอยู่ที่อ่าของพ่อปู่อนันตคราชเนาะค่ะ อยู่ที่ยโสธรเนาะค่ะ ที่อ่าของน้องแต้วเนาะค่ะ สถานที่ตรงนั้นเนาะ ตั้งแต่ที่ผ่านมาเนาะค่ะ แม่ร่างกะแสดงความดีใจนำเด้อค่ะ ที่ว่า เอฟ ซี เนาะค่ะ หรือว่าสายบุญท่านใดที่เพิ่นได้เข้ามาติดตามเนาะค่ะ หรือว่าท่านใดคู่เพิ่นได้อ่าเห็นตัวเลขเนาะค่ะ อยู่ที่แผ่นผ้าสีขาวเนาะค่ะ ที่แม่ร่างเนาะค่ะ ได้เอาไปแปะไว้ติดไว้เนาะค่ะ ก็คือเม็ดเดียวเนาะค่ะ อย่างที่ไม่ได้กลับเนาะค่ะ ก็คือสองเจ็ดเนาะค่ะอ่าสำหรับถามว่า เอฟ ซี เนาะค่ะ หรือว่าลูกศิษย์ของแม่ร่างเนาะค่ะ ทุกท่านที่ได้โทรมาถามแม่ร่างว่าแม่ร่าง ตัวเลขสองเจ็ดนั่นที่มาที่ไปเป็นจังใดเนาะค่ะ วันนี้เนาะค่ะ แม่ร่างก็จะขอแจ้งข่าวเด้อค่ะ ก็เป็นตัวเลขคือของดวงวิญญาณ ของดวงวิญญาณคือของพี่ชายหรือว่าน้องชายญาติของแม่ร่างเนาะค่ะ ที่เสียไปเนาะแม่ร่างได้ไปขอให้เนาะค่ะไปก็คือว่าเป็นตัวเลขบอกบุญเนาะค่ะ อยู่ที่แผ่นผ้าที่แม่ร่างได้เอาไปพื้อให้เนาะค่ะมื้อนั้นเนาะก็คือในวันงานเนาะค่ะมื้อนั้นที่ว่าเป็น
เบื้องหลัง
มื้องานแก้บนเนาะค่ะมื้อนั้นเนาะอ่าแม่ร่างก็แสดงความดีใจอีกครั้งเด้อค่ะสำหรับกับท่านเนาะที่ท่านใดได้มีโชคมีลาภลอยเนาะค่ะกับแม่ร่างพ่อปู่หลวงอุดมเนาะค่ะหรือว่าดวงวิญญาณเม็ดเดียวสองเกตเนาะค่ะอ่าแม่ร่างก็อ่าแสดงความดีใจแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะให้มาร่วมเป็นสะพานบุญนำกันเด้อค่ะ เพราะว่าแม่ร่างก็จะเอาเป็นธาตุเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยากได้ธาตุเจดีย์ใหญ่เด้อค่ะ เป็นธาตุเจดีย์ใหญ่เพราะว่าแม่ร่างตั้งใจเนาะค่ะอ่าว่าสิเอาให้เพิ่นเนาะเป็นธาตุพระเจดีย์สองชั้นเนาะค่ะ แม่ร่างได้ไปถามให้แล้วเนาะก็คือในราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเด้อค่ะ เป็นธาตุเจดีย์เนาะค่ะ แล้วก็แม่ล่างก็จะเอาเป็นที่ว่าเป็นแท่น เอาไว้เท่าเป็นโต๊ะว่างเป็นเสบียงอาหารเนาะค่ะกะเบ็ดเสร็จก็อยู่ในระหว่างประมาณบ่เกิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเนาะค่ะรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะอ่าอย่าลืมนะคะท่านใดที่ได้โชคลาภลอยนำกับของดวงวิญญาณเนาะค่ะญาติของแม่ล่างที่ผ่านมาเม็ดเดียวสองเจ็ดเนาะก็ให้มาร่วมกันเป็นสะพานบุญนำกันกับแม่ล่างเด้อค่ะอ่าก็ให้โทรมาหาแม่ล่างเนาะค่ะตามเบอร์โทรเนาะอันนี้แม่ล่างก็จะขอแจ้งข่าวบอกบุญไปก่อนเนาะค่ะเนาะตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม เจ็ด ทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเด้อค่ะ เอฟ ซี อ่าถ้าท่านใดเนาะอ่าที่ท่านได้มีโชคลาภลอยของงวดที่ผ่านมาเนาะก็ให้มาร่วมกันคนละห้าบาทสิบบาทเด้อค่ะกับแม่ล่างแล้วก็แม่ล่างก็จะเอาเป็นอ่าเครื่องสวายอ่าเครื่องถวายสังฆทานเนาะค่ะไปถวายเนาะเพราะว่าแม่ล่างก็จะนิมนต์พระเนาะค่ะแล้วก็จะอ่าอัญเชิญเนาะค่ะพระเพิ่นสี่รูปเนาะค่ะได้มาสวดเนาะมาสวดอัญเชิญกระดูกขึ้นธาตุเนาะค่ะมื้อนั้นเนาะอ่าสำหรับกับ เอฟ ซี ท่านใดผู้เพิ่นได้โชคลาภลอยนำเนาะค่ะของงวดที่ผ่านมาเนาะแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะสำหรับของงวดจะถึงนี้เนาะค่ะที่วันนั้นน้องแต้วเนาะค่ะเพิ่นได้ลั่นปากว่าจะไว้ว่าถ้าโชคลาภลอยถ้าเลขออกเนาะค่ะเพิ่นว่าจะเอามีหมอลำเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นเนาะค่ะแม่ล่างก็จะเป็นตัวแทนให้กับลูกสาวก็คือน้องแต้วเนาะค่ะอยู่ที่อ่าพ่อปู่อนันตคราชเนาะค่ะอยู่ที่ยโสธรเด้อค่ะเด้อแม่ล่างก็จะเป็นตัวแทนให้กับเพิ่นเนาะค่ะอ่าอย่าลืมเนาะค่ะเพราะว่าท่านใดเนาะค่ะมีโชคลาภลอยเด้อค่ะก็อย่าลืมมาร่วมบุญนำกันเด้อค่ะค่าหมอลำเนาะค่ะบ่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาทเนาะค่ะค่าหมอลำเนาะกะท่านใดได้มีโชคลาภลอยเนาะค่ะมื้อนั้นเนาะก็ให้มาร่วมมาซอยเพิ่นเด้อค่ะมาซอยแม่ล่างเนาะค่ะมาซอยเอาบุญนำกันเพื่อว่าเพิ่นจะโปรดภัยให้กับเฮาอีกต่อไปเนาะค่ะสำหรับกับดวงวิญญาณเด้อค่ะมื้อคืนมื้อคืนก่อนเนาะค่ะเพิ่นมานั่งคุยกับแม่ล่างก็คือเป็นคนที่ให้แม่นก็จะมีสองคนเด้อค่ะน้องชายแม่ล่างแล้วก็สิมีเป็นพี่ชายของแม่ล่างเนาะค่ะเพิ่นเคยให้โชคลาภลอยถูกมาแล้วห้างวดเด้อค่ะให้เข้ามาแล้วห้างวดเนาะค่ะเพราะว่าอาจจะหลุดงวดหนึ่งก็เป็นแปดหกศูนย์ของงวดก่อนเนาะค่ะของงวดก่อนหลุดแต่ว่าหลุดแต่ว่าหังไปออกเล่าเด้อค่ะไปออกเลขเล่าออกตรงเลยค่ะออกตรงเป๊ะสามตัวเนาะค่ะแล้วกับเพิ่นกับมาแก้มือใหม่ให้ก็คือเป็นงวดของที่ผ่านมาก็คือเม็ดเดียวสองเกตเนาะค่ะสำหรับมือคืนก่อนเนาะค่ะเพิ่นมานั่งคุยกับแม่ล่างว่านางอันนี้ก็คือเป็นพี่ชายของแม่ล่างเนาะค่ะเพิ่นมาเว้าว่าละเอาจังสี่เด้อ กูอยากได้กองบุญเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้อ่าแฟนน้องแต้วบวชให้แหมค่ะ เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นอยากให้แฟนน้องแต้วบวชให้เนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้แม่ล่างแล้วก็น้องแต้วเฮ็ดบุญให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยว่าอ้ายสิเฮ็ดให้ ให้หมู่สูรวยเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นนั่งคุยกับแม่ล่างเนาะแม่ล่างเลยว่าอันได้แล้วเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด กูบ่อยากใหญ่ได้หยังหลายดอกกูอยากให้อัน ผัว ผัวไอ้แต้วบวชให้แน่เพิ่นว่าให้มันโกนหัวให้กูแน่เพิ่นว่าเนาะค่ะเพราะว่าพี่ชายของแม่ล่างที่เพิ่นเสียไปแม่ล่างบ่ทันได้เฮ็ดบุญให้เพิ่นเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพิ่นเพิ่งจะเสียไปยังบ่ทันได้ถึงสองปีเนาะค่ะประมาณประมาณจะได้ปีน้อยๆเนี่ยค่ะว่าประมาณปีนึงได้ล่ะค่ะพี่ชายของแม่ล่างเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นให้โชคแม่นเด้อค่ะ โชคแม่นแนวใดก็คือสองเกตเม็ดเดียวที่ผ่านมาเนาะค่ะเมื่อคืนเด้อค่ะเพิ่นก็เลยมาบอกกับแม่ล่างเนาะค่ะเพิ่นว่าเอาจั่งซี้เด้อล่ะ กูบ่ทันได้มีหยังมาให้มึงหลายเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่ากูสิมีความในๆให้มึงก่อนเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยบอกว่าเอาจั่งซี้ กูมักมักแฮงหลายเด้อกูอยากได้พญานาคตัวเดียว เพิ่นบอกกับแม่ล่างว่าจั่งซี้เด้อค่ะ เอฟ ซี อันนี้ก็คือเป็นดวงวิญญาณพี่ชายของแม่ล่างเนาะค่ะเนาะแม่ล่างเลยว่าเอามึงสิเอามึงอัดขอแม่ล่างขออันขอโทษเด้อค่ะอย่าว่าแม่ล่างเว้าบ่สุภาพเนาะเพราะว่าแม่ล่างเว้ากับพี่ชายเนาะค่ะเนาะในฝันเนาะอ่ะแม่ล่างเลยว่าเอาแล้ว มึงก็คือสิให้กูเอาอ่า
อืมอืม
พญานาคมาหยังว่าเนาะค่ะเนาะเอาพญานาคมาหยังเนาะค่ะเนาะบัดที่นี่เพิ่นก็เลยบอกว่าเนาะค่ะ
ตื่น
กลัวให้ก่อนตัวหนึ่งเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นว่าเอาพญานาคให้กับแม่ล่างตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แม่ล่างก็เลยบอกว่าเอ้าแล้วบัดที่นี่เอาพญานาคมาให้แล้วแล้วเสียจังใดหินนั่นล่ะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเพิ่นว่าเนาะค่ะ บาดนี้แม่ล่างก็เลยตีเนาะค่ะอันนี้ก็แค่เป็นแนวทางเด้อค่ะอันนี้แค่เป็นแนวทาง แม่ล่างกะ ขอก็แค่เป็นความตัวเลขที่แม่ล่างมักเนาะค่ะอันนี้ก็ยังบ่ทันได้เป็น อ่าโชคลาภของดวงวิญญาณที่ว่าพี่ชายให้กับแม่ล่างเนาะค่ะแต่แม่ล่างตีเป็นเนาะค่ะแม่ล่างตีเป็นเป็นก็คือเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเร็ว
แม่นค่ะ
พิมพ์เลย
พิมพ์เลย
อันนี้แม่ล่างตีเป็นคือเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะเจ็ดหนึ่งอันนี้ก็แค่เป็นแนวทางแต่ว่าอันนี้ก็คือแค่แม่ล่างปล่อยไปแค่แบบว่าแค่เป็นตัวเลขที่ชอบเนาะค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นสามตัวเนาะค่ะ อันนี้ก็คือแม่ล่างมักแต่ว่าดวงวิญญาณเพิ่นบ่ทันได้ปล่อยเด้อค่ะ เอฟ ซี
ครับ
ยังบ่ทันได้ปล่อยแต่แม่ล่างจะไปขอก็คือเป็นวันพระใหญ่ของงวดจะถึงเนาะค่ะวันพระใหญ่ก็ตรงเป็นมื้อวันที่เท่าใดแม่ล่างก็ยังบ่ทันได้เบิ่งปฏิทินเนาะค่ะเพราะว่า แม่ล่างก็จะขอเอาเป็น
ปล่อยสิปล่อยสองตัวไปก่อนบ่แม่ล่าง
อ่าแม่นค่ะมื้อนี้แม่ล่างจะปล่อยเป็นสองตัวไปก่อนเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็หรือว่า
อีกเทื่อหนึ่งในแม่ล่างจักตัวใดก่อครับ
อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเอาเป็นสามตัวเลยก็ได้ค่ะแม่ล่างปล่อยสามตัวเลยวันนี้แต่ว่าเป็นแค่แนวทาง
เออสามตัวเอาสามตัว ครับ
เนาะค่ะเป็นแค่แนวทางแต่ว่าสำหรับ
ตัว ตัวใดก็ครับเว้าไปเบิ่ง
สามตัว
เพื่อปล่อย
ถ้าเป็นสามตัวห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่งครับ
ห้าเจ็ดหนึ่งอ่าห้าเจ็ดหนึ่งเด้อทุกคนได้หมดแล้ววันนี้
ห้าเจ็ดหนึ่งครับผม
ห้าเจ็ดหนึ่งอันนี้แค่เป็นแนวทางเด้อค่ะเอฟซี
เฮา ครับปล่อยปล่อยเซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนเนาะ
แม่นค่ะแต่อย่าฝ่าว่ามีความแบบว่าถามว่าแม่ล่างมีความมั่นใจเต็มร้อยไปยังค่ะ
ครับ
แค่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปก่อน
โอ้ถือว่าหลายแล้ว
เด้อค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่เต็มร้อยแต่คนที่เต็มร้อยก็คือรอรอวันพระใหญ่แล้วก็แม่ล่างจะไปปล่อยอยู่ที่อ่าพญานาคของน้องแต้วเด้อค่ะมือนั่นเด้อค่ะกระจังให้
ครับ ครับ
เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะที่ท่านได้มาติดตามแม่ล่างพ่อปู่หลวงอุดมเนาะค่ะกระจังทะล่อเอาว่าแม่ล่างก็คือวันพระของงวดที่จะถึงนี้ก็คือวันพระใหญ่เด้อเพราะว่าแม่ล่างคุยกับพี่ชายแล้วว่าให้ไปเบิ่งเอาให้ได้ว่าอย่าเฮ็ดให้ทุกคนต้องผิดหวังเพิ่นบอกว่าจังใดกะกูเสียให้หมู่มึงรวยกูเสียให้มึงรวยเพิ่นว่าเนาะค่ะ
ไห นี่บ่
อันนี้ก็คือเป็นของพี่ชาย
อืมนี่บ่
แล้วก็น้องชายของแม่ล่างเด้อค่ะที่เว้ากันเนาะค่ะเนาะเมื่อคืนวานเนาะค่ะที่เว้ากันเนาะ
อะไรพูด
<laughs>
ไม่พูด
ค่ะ
เดี๋ยวโดนดราม่านะ
ใส่ใส่นั่นบ่ไปแล้วบ่
ให้ถามว่าแม่ล่างเป็นหยังคือมักเลขตัวนี้
อืม
แม่ล่างบอกได้เลยเนาะค่ะว่า
ครับ
แม่ล่างมั่นใจอยู่แต่ว่าแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะแค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ปึ๊บโอ้ยนั่นโอ้ยตกใจเบิดเลย
เนาะค่ะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
แค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเด้อค่ะ เอฟ ซี
ห้าเจ็ดหนึ่งอืมครับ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 
ค่ะ แค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ถ้าเอาร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องไปที่
ครับแคปไว้แคปไว้
แม่นค่ะ
นู่น
จังถะล่อเนาะค่ะ
ครับผมครับผม
อันนี้ก็แค่เป็นแนวทางของแม่ล่างพ่อปู่หลวงอุดมเนาะค่ะเป็นตัวเลขแค่มักเนาะค่ะเพราะว่าพี่ชายเพิ่นบอกให้แม่ล่างว่าเอาพญานาคไปเพิ่นว่าเนาะค่ะแม่ล่างก็เลยตีเนาะค่ะอันนี้แค่แม่ล่างตีเองเด้อค่ะ
อืมครับ โอ้ยได้หอดสามโตได้หอดสองโตเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
เจ็ดหนึ่ง
งามงาม
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งตัวเดียว
หืม
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งตัวเดียวเอาเอาหาไปใส่หลักร้อยซื้อๆน่ะ
บ่ อ๋อครับครับ
ค่ะอันนี้เป็นแนวทางเด้อค่ะ
ห้าเจ็ดหนึ่ง
เอฟ ซี แต่ว่าเอาความมั่นใจที่สุดก็คือล่อดวงวิญญาณว่าเพิ่นสิเอามาให้ตรงกันเป๊ะบ่เนาะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวแม่ล่างจะไปจุดธูปเนาะค่ะของงวดที่ผ่านมาถามว่าที่ผ่านมาแม่ล่างจุดได้ตัวใดแม่ล่างจุดได้สามสองเจ็ด
อืม อืม
สามสองเจ็ดเด้อค่ะ แม่ล่างให้เบิ่งก็ได้ค่ะสามสองเจ็ดเม็ดเดียวเลยเนาะค่ะ ของงวดที่ผ่านมาของดวงวิญญาณเนาะ แต่งวดนี้เพิ่นก็บอกว่าจังไดอ้ายก็สิให้หมู่โตรวยเพิ่นว่าเนาะค่ะบ่รวยเพิ่นบ่ยอมไปไสเพิ่นว่าเนาะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นดวงวิญญาณของพี่ชายแม่ล่างเด้อค่ะ แล้วก็น้องชายเนาะเพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะแม่ล่างก็เลยมีความมั่นใจสูงค่ะว่าจังใดเพิ่นก็คือคงสิซอยอ่าหลานสาวเพิ่นเนาะก็คือน้องแต้วเนาะค่ะ เพราะว่าอ่าพี่ชายพี่ชายแม่ล่างเพิ่นเลี้ยงน้องแต้วมาตั้งแต่น้อยๆเนาะค่ะ เพิ่นเลี้ยงมาเนาะเพิ่นก็เลยต้องแบบว่าต้องซอยลูกซอยหลาน <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเด้อตัวเลขถูกอยู่ไสน้อบัดทีนี้นี่ค่ะ
สามสองเจ็ด
สามสองเจ็ดครับผม
ค่ะ
อืม
ชัดเจนเลยครับสามสองเจ็ดงวดที่
นี่เด้อค่ะ
สามสองเจ็ดเนาะจุดธูปงวดที่ผ่านมา
แล้วครับ แม่นครับ
ค่ะ
แม่น
จุดธูปยุนาธาตุ
เพิ่นก็เลยได้เพิ่นก็เลยได้เขียนให้สองเจ็ดกับเลขบอก
พี่ซ้ายนะครับนี่
แม่นค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ เลขธูป
สามสองเจ็ดเอา
ค่ะ
นี่แหละ
โอเคครับผมเดี๋ยวรอ
มีหลักฐานอยู่เนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวรอใกล้ๆวันอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
สำหรับแนวทางของแม่ล่างนะครับเราจะเดินทางไปที่ปู่อนันตนคราชนะครับ
ค่ะ แม่นค่ะ
วันไหนยังไม่ทราบ
ยโสธร
ยโสธรครับผมโอเคครับ
แม่นค่ะ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ล่างมากครับผมขอบคุณ
ค่ะค่
ครับขอบคุณค
ครับ
ะ
รับขอบคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ครับผมขอบคุณ
สวัสดีคร
ค่ะ
ครับ สวัสดีคัรับผม
บ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ